มัธยมกับมหาวิทยาลัยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ซึ่งในเรื่องตารางและเวลาการเข้าเรียนค่ะ ซึ่งมัธยมเราอาจจะเรียนประมาณ 6-8 วิชานะคะ แต่ว่าถ้ามหาวิทยาลัยนะคะ จะเรียนประมาณ 3-4 วิชาค่ะ ซึ่งวิชานั้นน่ะ จะมีประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็อาจจะมีการแบ่งหรืออาจจะมีเรียนวันเสาร์หรือช่วงบ่ายได้ค่ะ ซึ่งข้อสอบปรมัยและอัตนัยนะคะ ถ้าเป็นมัธยมจะเจอข้อสอบแบบกากบาทเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเข้าเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอัตนัยหรือข้อเขียนนั่นเองค่ะ เพื่อความเข้าใจค่ะ ข้อ 3 นะคะ มัธยมนะคะจะใช้เกรดเป็นแบบตัวเลขนะคะ หรือเกรด 4 เกรด 2 อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ เขาจะมาเป็นแบบตัวสะกดค่ะ A ก็คือได้เกรด 4 ค่ะ B บวกก็คือได้ 3.5 ส่วนถ้า B เฉยๆก็คือได้เกรด 3 C บวกก็คือ 2.5 C เฉยๆก็คือเกรด 2 ค่ะ D ก็คือ 1.5 ส่วน D อย่างเดียวก็คือ 1 ค่ะ F ก็คือเท่ากับสอบตกหรือว่าขาดสอบค่ะ